เอ้ยเอ้ยมึงมึงกูขอถามหน่อย เออพูดมาได้เลย เน่เน่รู้เปล่าว่าทำไมคุกกี้เนี่ยถึงได้แตกง่าย เพราะแฟนมึงทิ้งไงมึงถึงได้แตกง่าย เพราะแฟนมึงทิ้งไงมึงถึงได้แตกง่าย คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปจอย Discord ด้วยนะครับ เข้าใจไหม
Wait a minute.
เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคุกกี้นั้นถึงได้แตกง่าย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรติเอ้า
เพราะผมบอสกิรติ
ผมบอสกิลติ เอาล่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันทุกคนด้วยนะครับ เสียงมันเข้ากันไหมวันนี้ในวันนี้เราจะมาทำการทดลองในเกม Minecraft กันนะครับ ไอเครื่องปริ้นสามมิติแม่งไม่เกี่ยว วันนี้นะครับเคฟสตรอเบอรี่นั้นสงสัยว่าทำไมคุกกี้นั้นถึงได้แตกง่าย เราจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์กันนะครับ แล้วมึงจะมาบังทำเบิร์กอะไรวะไอ้บัวหานี่ วันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะครับว่าคุกกี้นั้นสามารถแตกได้ง่ายจริงหรือเปล่า บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นเกม Minecraft เพราะว่ากูคิดไม่ออก ตรงนี้นะครับจะเป็นแบบทดสอบสำหรับคุกกี้ของเรา จะมีแบบทดสอบอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันก็คือไอ้นี่ไอ้นั่น ไอ้นู่น แล้วก็ ไอ้นู้น โอเค ก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ย คือไอ้พวกนี้นะครับ คือผมไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ คือผมให้พวกแรงงานวิลเลจเจอร์เถื่อนนั้นสร้างขึ้นมา ตอนนี้พวกวิลเลจเจอร์ที่ถูกโดนใช้แรงงานเถื่อนตอนนี้ได้ล้มตายกันไปหมดแล้ว เหลือแค่สองคนเท่านั้นก็คือไอ้คนนั้นกับอีกคนนึง คนนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ เออ โอเค เรามาเริ่มทำการทดลองอันแรกกันเลย อันแรกก็คือ Go Hell ใช่ก็ตามชื่อเลย ก็คือผมนั้นจะปล่อยคุกกี้นั้นจากชั้นที่สองร้อยห้าสิบหกใช่ป่าวะ เออ สองร้อยห้าสิบหก ปล่อยลงมาจนสู่พื้นดินนะครับ ดูดีว่าคุกกี้นั้นสามารถแตกจริงหรือเปล่า เรามาลองดูกัน โอเคนะครับ ผมได้ teleport มาอยู่ตรงที่ชั้น สองร้อยห้าสิบหก ที่เรียบร้อยแล้ว เราจะปล่อยคุกกี้ลงไปเลยนะครับ พร้อมแล้วก็ สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ โอ้โห มองอะไรไม่เห็นละ โอเค โอเค เดี๋ยวกูลงมาเลยดีกว่า อ่า เออ อันนี้อยู่ไหน คุกกี้ เฮ้ย เฮ้ย ไม่แตกทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ปาฏิหาริย์ชัดๆ เดี๋ยวนี่มันชั้นจาก สองร้อยห้าสิบหก เลยนะนั่นน่ะ โอเคนะครับ อย่างที่สองนะครับ อันที่สองอันต่อไปคือ go alone มึงอย่าขวางนะแม่ไอหมูเนี่ย ฮะ ฮะ มึงอย่าทำหน้างั้น เฮ้ย เฮ้ย คนเขาคนใหญ่คนโตเขาจะทำการทดลองกัน ก็นะครับ ก็นะครับ ผมจะใส่คุกกี้เนี่ยลงไปในตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะลองให้ไอเนี่ยมันทับดูว่าคุกกี้นั้นมันจะแบนแตกแต่หรือว่าคุกกี้จะแตกหรือไม่ มันเป็นข้อสงสัยกูเลย นี่ รอบๆมันก็เป็น obsidian ด้วยนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้พวกเรานั้นอุดกันที่เรียบร้อยแล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ยแม่งจะหัวขวาทำเบื้ออะไรวะ ไปไกลๆตีนี่กูรำคาญแล้วเนี่ย เออ ไปไกลๆ เออ ตีแม่งเลย โอเคทุกคนเรามาเริ่มทำการทดลองกัน พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับทุกคนมาสาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอ้ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผล แป๊บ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 นะแป๊บนะเอาใหม่เอาใหม่เด้เอาใหม่เด้ไอ้พวกนี้นี่แม่งจะหัวขวางเอาแล้วทุกคนดูเหมือนทุกคนจะพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับโอเคเราจะมาเริ่มกันเลยภายในสาม สอง หนึ่งเริ่มได้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุกกี้ไม่แตกทุกคนแต่มันเด้งออกมาเฮ้ย มันเอาตัวรอดได้ไงวะอันที่สามนะครับก็คือ ก็นั่นแหละความจริงแล้วเนี่ยไอ้ข้อที่สามเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ creeper เลยนะครับแต่เพราะว่า creeper เนี่ยมันหล่นมาตรงนี้คือตอนแรกเว้ยตอนที่กูสร้างอยู่เนี่ยเออไม่ใช่ไอ้พวกแรงงานเถื่อนเนี่ยกำลังสร้างอยู่เนี่ยคือกูได้เห็น creeper เนี่ยมันมายืนอยู่ตรงนี้เว้ยเออกูได้เกิดไอเดียใหม่เว้ยกูเลยต่อย creeper ลงไปในนี้แล้วก็ตั้งชื่อการทดลองนี้ว่า creeper ออแมนซะเลยก็ตามคอนเซปต์เลยนะครับพวก villager พวกนี้คือไม่ได้กินข้าวมามากกว่าสองล้านห้าแสนปีแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่า villager นั้นจะกินคุกกี้หรือไม่ถ้า villager เนี่ยหยิบคุกกี้ไปแสดงว่ามันกินนะครับคือมันหิวเออใช่ตอนนี้คือไอ้พวกนี้มันคงหิวมากเลยแหละถ้ามันไม่หยิบเกินหนึ่งนาทีเนี่ยเราจะถือว่าคุกกี้นั้นไม่แตกนะครับโอเคมาเริ่มเลย โอเคนะครับเราได้ปล่อยคุกกี้ลงไปแล้วนะครับดูดิว่า villager นั้นจะกินหรือไม่โอเคโอเคโอเคมามามาจับเวลาเลยดีกว่าเมื่อกี้นี่กูลืมจับเวลา โอเคนะครับตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะครับสรุปก็คือ villager แม่งเสือกไม่กินกันข้อสุดท้ายนะครับก็คือ Axolotl Killer ก็ตามชื่อเลยมึงดูนี่ ใช่ครับ Axolotl Killer ข้อที่สี่นะครับ Axolotl เนี่ยมันอยู่กันจำนวนมากแถมไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วด้วยพวกมันเลยหิวโซมากแถมอยู่กันเบียดเบียดกันด้วยคือเวลามันเบียดแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้คุกกี้นั้นแตกได้ก็ได้หรือถ้ามันอยู่ในน้ำด้วยไงคุกกี้มันอาจจะละลายก็ได้เออแล้วก็แถมมี villager มาอยู่สองตัวด้วยอันนี้กูไม่ได้ใส่มานะคือมันโง่ตกมาเอง ใช่เอาละเท่านี้ก็เริ่มสนุกแล้วสินี่ข้อสุดท้ายแล้วโอกาสจะ โอกาสเมื่อไหร่มึงจะหยุดฝนตกสักทีโอกาสที่คุกกี้นั้นจะแตกง่ายนะครับค่อนข้างสูงเลยผมยอมรับเลยว่าคุกกี้นั้นอาจจะแตกแน่นอนเราจะจับเวลาหนึ่งนาทีนะครับถ้าคุกกี้ไม่แตกเนี่ยเอาไปเลยคุกกี้กูให้ถ้วยรางวัลเลยแม่งเลยโอเคนะครับทุกคนพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผ่านมาเป็นเวลาครบหนึ่งนาทีแล้วครับ สุดท้ายคุกกี้นั้นไม่แตกนะครับ โอ้โห นี่ถ้วยรางวัลครับ คุกกี้คือ the best คุกกี้คือ the best นะครับ โอ้โห รับถ้วยรางวัลไปเลย ข้อสรุปของคลิปนี้นะครับก็คือคุกกี้นั้นไม่สามารถแตกได้นะครับ โอเค มีอยู่สิ่งเดียวที่สามารถแตกได้ก็คือ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย <coughs> แป๊บนึงเสียงกูหาย คือฟันของเรานะครับ แข็งแรงกว่าคุกกี้ซะอีก คือไม่อยากจะเชื่อเลย เนี่ย เห็นเปล่า เฮ้ย แสดงว่าเรานั้นแข็งแกร่งกับ obsidian อีก ขนาด obsidian ยังทำอะไรคุกกี้ไม่ได้อีก แสดงว่าฟันเราคือแบบ strong มากอะคลิปนี้แม่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Cookie Run เลย แต่กูก็เอามาโยงได้เนาะ